นายธเนศ วิชาไปพบูลย์ สอง ชพสอง วันนี้ผมจะมา
จะเอ๋
ต่อวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้คือ
ใช่พิเศษอะไรอาเซียน
หม้อแปลง step down แปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ
ดูครับ
โวลต์ให้เหลือ เก้าศูนย์เก้า วี เอ ซี นะครับ อีกตัวก็คือไดโอดและตัวต้านทาน
เอ๊ะ อะไรนะพี่ใช่
หรือโหลดนั่นเองครับ
อันล่าสุดอ่านาทีใช่
การต่อวงจรก็
ดูกันใช่ไหม
นำไฟบวก
แล้วเด็ก
หก โวลต์
มันดูยังไงวะเราไดโอดูแบบ
มาต่อเข้าที่ขาแอโนดของไดโอดนะครับ
หัวมันเอง
ออกจากขา
ก็ลองก้อนนี้ก็ลองต่อลอง
ขาแคโทดของไดไดโอด
ก็ ต่อ
ไปที่ ตัวต้านทานครับ และไฟลบ ไฟศูนย์โวลต์ก็เข้าที่
ไอเต้นมานั่งห้องผม
ขาตัวต้านทานครับ ก็จะครบวงจรนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาวัดรูปคลื่นกันนะครับ โดยใช้ ออสซิลโลสโคปนะครับ เอาใส่สีดำ ไปที่ ไฟลบ ส่วนใส่สีแดงก็ ไปที่ขาแคโทดของไดโอดนะครับ ก็จะได้รูปคลื่นสายเป็นแบบนี้ ส่วนค่าต่างๆที่ได้ก็จะเป็นดังนี้ครับ อย่าง V max V min V A V G V R M S V P B อะไรต่างๆครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ส่วนสัญลักษณ์วงจรก็จะประมาณนี้นะครับ